การอาบน้ำที่ดีนะคะ อาบน้ำวันละสองครั้ง และเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยนะ เราก็จะต้องขัดถูทุกซอกทุกมุมและยังไม่พอนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์เราควรที่จะขัดผิวขัดสครับเพื่อขัดขี้ไคลออกนะคะ เพราะว่าขี้ไคลเนี่ยก็เป็นแหล่งที่มาของการสะสมเชื้อแบคทีเรียนะคะ และเจ้าเชื้อแบคทีเรียนี้เองที่ทำให้เรามีกลิ่นตัวทำให้เราตัวไม่หอมนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะ การเลือกสบู่ที่มีกลิ่นหอมที่เราชื่นชอบเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ส่งเสริมให้เราเนี่ยหอมเวลาอาบน้ำนั่นเองนะ สบู่ซัมโซปของเราคือคำตอบ เพราะว่าสบู่ของเราเป็นสบู่ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แถมยังมีกลิ่นหอมด้วยนะ ครบจบในก้อนเดียวเลยนะคะ และสบู่ของเราก็ยังมีความอ่อนโยนค่า พี เอช ของผิวตามธรรมชาติด้วยนะ มีวิตามิน อี วิตามิน บี สาม แล้วก็น้ำมันมะพร้าวในการบำรุงผิวด้วยนะ